การเปิดใจของวีรบุรุษนักรบผู้กล้าแห่งสมรภูมิภูมะเขือนะคะ นั่นก็คือพลทหารม่อนค่ะ น้องอายุแค่ 18 ปี
อายุยังน้อยอยู่เลยฮะ
ใช่สมัครไปเป็นทหารแล้วก็มีโอกาสได้รับใช้ชาตินะคะ ปรากฏว่าน้องได้รับบาดเจ็บจากการประทะกับทหารกัมพูชา วันนี้น้องออกจากโรงพยาบาลกลับไปพักฟื้นที่บ้าน แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าโอ้โห ทหารกัมพูชาเนี่ยรบมั่วมากยิงไปเรื่อยเลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้สนใจหรอกว่าไอ้ที่ยิงไปเนี่ยจะไปตกใส่บ้านเรือน
อืม
ทำให้ประชาชนคนไทยเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บค่ะ วีรบุรุษผู้กล้าในสมรภูมิสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาคือพลทหารพิษพิบูลรามคำหรือว่าน้องม่อนอายุ 18 ปี น้องร่วมต่อสู้เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติที่บริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษถูกสะเก็ดระเบิดจนได้รับบาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนทหารอีก 4 นาย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ วันนั้นพลทหารม่อนได้รับบาดเจ็บสะเก็ดระเบิดฝังที่ใบหน้าและดวงตา ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลา 3 วัน เมื่ออาการดีขึ้นถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กระทั่งเมื่อวานนี้แพทย์อนุญาตให้พลทหารม่อนกลับมาพักฟื้นที่บ้านผาทั่งตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี มาถึงบ้านปุ๊บเดินตรงไปกราบแทบเท้า แล้วก็สวมกอดคุณตาประชันกระดานราช
เดี๋ยวตากับยายก็ลูบหัวหลานเนี่ยนะครับพอไหว้เสร็จ
และคุณยายที่ตาแก้วเขียว สองตายายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับผม
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ ที่หลานชายปลอดภัยจากการสู้รบ และเป็นผู้เสียสละปกป้องแผ่นดินไทยค่ะ
ตากับยาย ภูมิใจในตัวหลานนะเนี่ย ทางนี้เนาะ
คุณยายที่ตาร่ำไห้สวมกอดหลานชายด้วยความภาคภูมิใจนะคะจากนั้นเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าพ่อกับแม่ของพลทหารม่อนหย่าร้างกัน
เดี๋ยวตากับยายก็ลูบหัวหลานเนี่ยนะครับพอไหว้เสร็จ ครับผม
แยกทางกันไปคนละทาง แม่ทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ พอรู้ว่าลูกเนี่ยมาพักฟื้นที่บ้าน ก็มาหาแล้วก็มาอยู่ด้วย เพิ่งจะกลับไปทำงานนะคะ
มีข้าวสาร
โทรศัพท์ติดต่อพลทหารม่อนตลอดด้วยความห่วงใยในอนาคตถ้ากองทัพเรียกตัวให้หลานชายกลับไปสู้รบอีกครั้ง ก็ยินดีให้หลานไปปกป้องประเทศชาติค่ะ
ไม่ไปค่ะ สมัครใจของเขา ไม่ขาดแล้วค่ะ
ก็ให้น้องม่อนไปรบ ยายให้ไปไหม
ให้ไปค่ะสมัครใจของเขาไม่ขาดแล้วค่ะ เขาจะไป
เหมือนว่าเขาอยากรับใช้ชาติ
ใช่ค่ะ ภูมิใจมากก็ เลี้ยงมาก็ บอกเขาตลอด รักเขามาก ขอให้เขารับใช้ชาติต่อไปค่ะ
จากนั้นนักข่าวของเราพูดคุยกับพลทหารม่อนเล่าเหตุการณ์ในวันประทะกับกัมพูชาให้ฟังนะคะบอกว่าหลังได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ขึ้นไปยังภูมะเขือพร้อมกับทหารนายอื่นๆพอไปถึงผู้บังคับหมู่ให้เข้าไปในคูเลตเพื่อหลบแล้วก็โต้ตอบด้วยการยิงป้องกันเอาไว้ตอนนั้นอยู่กับเพื่อน2คนกระทั่งทหารกัมพูชายิงกระสุนปืนใหญ่คอ82ตกใส่คูเลตก็เลยได้รับบาดเจ็บพร้อมกับเพื่อนทหารหลายนายนะคะพลทหารม่อนเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเสียงดังสนั่นสะเก็ดระเบิดโดนใบหน้าและเข้าตาข้างขวาแต่โชคดีที่เป็นแค่เศษเล็กๆจากนั้นถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 3-4 วันแล้วคุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ก่อนจะได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านค่ะ
ตอนนั้นก็ ผมเดินขึ้นไปที่ภูมะเขือครับไปถึง แล้วก็ พวกหมู่พวกจ่าเขาบอกให้เข้าที่คูเหล็ก <laughs> ตอนลงมันลงถึงพื้นนั้นตกใจครับตอนนั้นแบบกระหึ่มเลยครับ แบบลงมาแบบหูอื้อเลยครับ
ม่อนก็โดนสะเก็ดระเบิดที่ หน้า
ใช่ครับโดนที่หน้าเข้าที่จมูกครับ แล้วก็มีตามใบหน้าเข้าตาฝั่งนี้มันฝังที่จมูกครับแต่ที่ตาอะไรนี่มีแค่เศษเล็กๆ
พลทหารม่อนบอกว่าการเป็นทหารที่อายุเพียง 18 ปีก็เนื่องจากว่าเรียนม.6 ที่โรงเรียนบ้านไร่พิทยาเหลืออีก 2 เดือนจะจบนะคะจึงไปสมัครทหารด้วยความเต็มใจทางออนไลน์เพื่อไปฝึกทันทีคือใฝ่ฝันชื่นชอบอยากเป็นทหารมากๆพอมีคำสั่งให้ไปรบก็เลยมีโอกาสเข้าสนามจริงก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่ตอนนี้เนี่ยยังประจำการอยู่ว่าระมัดระวังเพราะทหาร กัมพูชากับทหารไทยเนี่ยวิธีการรบแตกต่างกันกัมพูชายิงมั่วนะคะนึกจะยิงก็ยิงไม่สนใจเป้าหมายว่ากระสุนหรือระเบิดจะไปตกที่จุดไหนค่ะ
เพราะว่าเขมรมันแบบ ยิงมั่วไงครับ
ยิงมั่ว
ใช่ครับ
นึกจะยิงก็ยิงเลย
ใช่ครับ มันคิดจะยิงตรงไหนก็ยิงครับ มันไม่รู้ว่าลูกจะไปตกตรงไหนเงี้ยครับมันยิงมั่วหมดเลยเพราะตอนช่วงผมโดนก็ ระเบิดลงปุ๊บ แล้วมันก็ยิงกดขึ้นมาเลยครับ
ครับผม
แล้วฝั่งเราก็ยิงโต้กลับไป
ถ้าเขาเรียกตัวอีกจะไปไหม
ไปครับ
ไปสู้กับมันแน่อย่างแน่นอน
ใช่ครับ
น้องภูมิใจมากนะคะที่ได้รบเพื่อปกป้องประเทศชาติค่ะ